รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การโล้ชิงช้าหรือลาเชอร์บีเออร์ตามชื่อเรียกภาษาชาวอาคา เป็นส่วนหนึ่งของการละเล่นในประเพณีทำขวัญข้าว ที่มักจัดขึ้นช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคม หลังทำการเพาะปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยชิงช้าที่ชาวอาคาจะเล่นกันนั้นมีอยู่3แบบด้วยกัน คือชิงช้าใหญ่หรือลาเชอร์ที่ใช้เล่นในพิธีกรรม ชิงช้าหมุนหรือกะลาล่าเชอ และชิงช้าเล็กหรือเออเลอที่เด็กๆใช้เล่นเพื่อความสนุกสนาน ประเพณีโล้ชิงช้าเป็นประเพณีที่ให้ความสนุกและเป็นการโล้เพื่อเร่งผลผลิตให้เจริญงอกงาม การละเล่นที่หาชมได้ยากของชาวไทยภูเขา จะพบเห็นได้เฉพาะในงานเทศกาลสำคัญ ซึ่งปีหนึ่งจะมีการจัดงานบันเทิงเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น ระบบการทำงานของกะลาหลาเชอ เป็นระบบอาศัยแรงโน้มถ่วง ผู้เล่นทุกคนจะต้องมีน้ำหนักตัวที่สมดุลกัน เพราะเวลาเริ่มออกแรงให้ชิงช้าหมุน อาจต้องอาศัยแรงเหวี่ยง จากนั้นผู้เล่นที่นั่งอยู่ในตำแหน่งต่างๆ แต่ละคนจะต้องช่วยกันออกแรงถีบขาส่ง ให้ชิงช้าหมุนต่อไปตามแรงโน้มถ่วง ที่เกิดขึ้นจากน้ำหนักตัวคน ซึ่งจะหมุนวนก่อนตกลงมาสู่พื้นอีกครั้ง แนวคิดในการละเล่นกะลาลาเชอ เป็นการแสดงให้ลูกหลานได้เห็นถึงความสามัคคี การร่วมแรงหมุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เผ่าพันธุ์ของตนเองมีความเป็นอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี สมัยก่อนชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์มักตั้งถิ่นฐานของตนอยู่โดดเดี่ยว ความสามัคคีของคนในหมู่บ้านจะดำรงอยู่ได้นั้นต้องอาศัยวัฒนธรรมมาเป็นกรอบให้แก่สังคม ทริปใหม่จากรายการสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมงานพิธีสืบสานประเพณีปีใหม่ชาติพันธุ์ ประจำปี 2559 ที่จัดขึ้นเพียงปีละครั้ง โดยความร่วมมือของกลุ่มชนชาติพันธุ์ทั้ง 9 เผ่า ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดเชียงราย
ท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับ ท่านพันเอกคุณสมศรีย่างทอดกำลังเข้าร่วมพิธีครับนะฮะเพื่อที่จะขอพรกับนกย่างเทวดาครับ
สิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมมาที่บ้านสันติสุข หมู่ที่ 19 ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด รถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโว กามิน by ESRI การอพยพย้ายถิ่นฐานของมนุษย์เกิดขึ้นจากปัญหาต่างๆในสังคมที่เคยอยู่อาศัย ทุกวันนี้ทั่วโลกจึงมีผู้อพยพและผู้ลี้ภัย ซึ่งต่อไปจะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยที่มาจากชาติพันธุ์เดียวกัน มาตั้งหลักแหล่งอยู่ในดินแดนแห่งใหม่ เมื่อผู้อพยพกลุ่มใหม่กลายเป็นคนส่วนน้อยในประเทศต่างๆ กลุ่มชาติพันธุ์จึงถูกกีดกั้นจากผู้อาศัยอยู่เดิมในชาตินั้นๆ เมื่อวันที่ 13 กันยายน ปีพุทธศักราช 2550 สมัชชาใหญ่สหประชาชาติ จึงได้มีมติรับรองปฏิญาณสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิชนเผ่า และให้ประเทศสมาชิกต้องปฏิบัติ โดยการร่วมรณรงค์กำหนดแผนนโยบายและกิจกรรม เพื่อการปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนต่อชนเผ่าในแต่ละประเทศ เฉพาะประเทศไทย เราก็มีชนกลุ่มน้อยที่อพยพมาด้วยสาเหตุต่างๆ คนเหล่านี้เราเรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ เป็นกลุ่มคนที่เข้ามาอาศัยทำกิน ตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนับร้อยปี และมีอยู่ไม่น้อยกว่า 23 ชาติพันธุ์ ซึ่งเพลงชาติของประเทศไทยก็มีเนื้อร้องท่อนแรกเขียนยืนยันให้ได้ยินทุกวันว่า ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เพราะเหตุว่าสังคมไทยไม่แยกแยะความเป็นไทยจากความแตกต่างทางชีวภาพของสีผิว สีผม หรือสีของดวงตา สังคมไทยมีปึกแผ่นมาแต่อดีต ด้วยการรวมความหลากหลายของชนชาติไว้ด้วยกัน แต่ความจริงของสากลโลก ทุกชาติในโลกก็ยังแบ่งคนโดยใช้สัญชาติ เป็นตามนิยามของกฎหมายสากล สัญชาติของพลเมืองอาจได้มาโดยกำเนิดของถิ่นฐานที่อยู่ แต่การเป็นสมาชิกของชาติใดชาติหนึ่งได้ อาจหมายถึงการเป็นผู้อพยพจากถิ่นอื่น และโอนสัญชาติเพื่อเปลี่ยนฐานะจากพลเมืองประเทศหนึ่ง มาเป็นประชาชนของอีกประเทศได้เช่นกัน แต่ความเป็นมนุษย์ที่เปลี่ยนโอนไม่ได้ก็คือ ชาติพันธุ์ ชนชาติพันธุ์ที่มีอยู่ทั่วไปในโลกนี้ เกือบทั้งหมดถูกแยกเป็นประชากรส่วนน้อยของประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้น ชนชาติพันธุ์จึงต้องรวมกลุ่มเพื่อรักษาสิ่งที่ได้รับมา คือวัฒนธรรม ภาษา ขนบประเพณี ซึ่งจดจำสืบทอดต่อมา จากเชื้อสายของบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกัน และสิ่งที่คนกลุ่มนี้ไม่อาจเรียกร้องหามาได้ คือดินแดนอันเป็นประเทศของตนเองหลายทศวรรษก่อน ประเทศไทยเรายังไม่มีใครรู้จักกลุ่มคนที่อาศัยอยู่บนภูเขาทางตอนเหนือ งานวิจัยเรื่องราวของคนภูเขาจึงเริ่มต้นจากกองงานเล็กๆ ที่เรียกว่า กองวิจัยชาวเขา ซึ่งเป็นหน่วยงานขึ้นตรงกับกรมประชาสงเคราะห์ของไทยในขณะนั้น การวิจัยทำเพื่อการค้นคว้าหาที่มาที่ไปของชาวเขาในประเทศไทย เนื่องจากในขณะนั้นมีการสำรวจสำมะโนประชากรแล้วพบว่าบนพื้นที่ธุรกันดารทางภาคเหนือ มีกลุ่มคนต่างภาษาได้เข้ามาตั้งถิ่นฐาน สร้างชุมชนเล็กๆอยู่บนดงดอยในพื้นที่หลายแห่ง เมื่อนักวิจัยเดินทางไปสำรวจจึงพบว่า คนเหล่านั้นไม่สามารถสื่อสารได้ด้วยภาษาไทย พวกเขามีภาษาของตนเอง ยังชีพด้วยการเพาะปลูกทำไร่ ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น มีเสื้อผ้าที่ถักทอกันเองการแต่งกายจะแยกไปตามวัยตามเพศที่แตกต่าง บ้านเรือนสร้างจากดินเหนียวหรือไม้ไผ่ การเพาะปลูกพืชไร่มักเปลี่ยนพื้นที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆ การเข้าหาคนภูเขาในยุคนั้นเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญ คือภาษาที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งคนภายนอกจะไม่เข้าใจ แม้คนภูเขาจะมีลักษณะท่าทางดูเหมือนชาวเอเชียทั่วไป แต่หน่วยงานไทยยุคนั้นก็ไม่อาจจะระบุสัญชาติได้ จึงเรียกคนกลุ่มนี้รวมๆกันว่าชาวเขา และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นชาวไทยภูเขา การแบ่งเชื้อชาติของมนุษย์ในระบบสากล นักมนุษยวิทยาได้แบ่งเชื้อชาติออกเป็น3กลุ่ม คือ นิกรอย มองโกลอย และคอเคซอย ต่อมาเมื่อมีการศึกษาเพิ่มเติม จึงจำแนกเชื้อชาติใหม่ได้อีก2เชื้อชาติคือ ออสตราลอย และโพลินีเซียน
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่วันนี้ ที่เราได้มารวมตัวกันในกลุ่มชาติพันธุ์ 9 ชาติพันธุ์
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยนะครับ ทั้งนี้
ผมได้รับคำเชิญจากท่านนายอำเภอแม่จัน
จากการทำงานประสานความร่วมมือกันระหว่างมีพี่น้องชนเผ่าที่มาจากทางฝั่งประเทศพม่า
คุณสมศักดิ์คณาคำ ให้มาบันทึกภาพการจัดงานสืบสานประเพณีปีใหม่ชาติพันธุ์ ประจำปี 2559 ที่จัดขึ้นบริเวณสนามหญ้า หน้าโรงเรียนบ้านสันติสุข หมู่ที่ 19 ในตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย งานปีใหม่ของชาวไทยภูเขาปีนี้ มีกลุ่มชนชาติพันธุ์ทั้ง 9 ชาติพันธุ์ของจังหวัดเชียงราย เดินทางมาร่วมงานที่จัดขึ้นจำนวนมาก การร่วมงานปีใหม่ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์มาจัดไว้ในวันเดียวกัน เป็นแนวคิดให้แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ได้มีโอกาสพบปะกันและกัน นำการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์มาแลกเปลี่ยน โดยมีการจัดกิจกรรมเสริม เช่น การจัดนิทรรศการเกี่ยวกับวิถีการดำรงชีพ การทำอาหารประจำเผ่า การละเล่นที่จัดเป็นประเพณี เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้คือมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมอันหลากหลายที่มีอยู่แต่ดั้งเดิมในจังหวัดเชียงราย การจัดให้มีงานสืบสานประเพณีปีใหม่ชาติพันธุ์อย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้ ท่านในอำเภอแม่จันตั้งใจเลือกหาสถานที่จัดงาน ให้มีบรรยากาศคล้ายถิ่นอาศัยของชาวไทยภูเขา ซึ่งชอบสร้างบ้านเรือนอยู่ท่ามกลางภูเขาที่โอบล้อมรอบไว้ทุกด้าน กลุ่มชนชาติพันธุ์ที่มีอยู่ในจังหวัดเชียงราย ประกอบไปด้วยพี่น้องชาวปากาเกยอ หรือกะเหรี่ยง ม้ง ลาหู ลีซู อาคา เมียน หรืออิ๋วเมียน ลัวะ ขมุ และขชิน แต่ละกลุ่มจะมีผู้ร่วมอยู่ในแถวขบวนไม่น้อยกว่า100 คน ชาวไทยภูเขาทุกคนจะสวมเครื่องแต่งกายประจำเผ่ามาร่วมงาน ใครมีเครื่องประดับโบราณเก็บไว้ก็จะนำมาตกแต่งให้ครบเครื่อง เพื่อเป็นส่วนร่วมในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ชาติพันธุ์ ซึ่งถือเป็นงานที่ชนทุกเผ่าเป็นเจ้าภาพ สิ่งที่แปลกไปบ้าง คือกำหนดวันจัดงานปีใหม่ เพราะแต่ละเผ่าอาจจะมีระบบปฏิทิน นับวันนับเดือนไม่ตรงกัน การมาร่วมจัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่ในวันเดียวกัน จึงเป็นเทศกาลใหม่ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้บ่อยนัก
โอกาสนี้ครับกราบเรียนเชิญนะครับท่าน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายครับท่านสรเพชรรัตน์ร่วมด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักนะครับ คุณแม่โจนเพชรรัตน์นะครับท่านในอำเภอแม่จางเป็นนางรำครับท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ จะได้ไปร่วมขอพรนะครับจุดธูปเทียนนะครับณต้นวอตรงด้านกลางครับ ทำการขอพรครับรวมถึงท่านนายก
งานสืบสานประเพณีปีใหม่ชาติพันธุ์ เป็นงานที่ผู้จัดต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วม โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ได้มีส่วนร่วมอยู่ในพิธีเปิดงาน ที่เห็นอยู่นี้คือวงดุริยางค์จากโรงเรียนบ้านสันติสุข ซึ่งถูกจัดให้มานำขบวนพาเหรดในงานนี้
นะครับพี่น้องจาก
การตั้งแถวจัดรูปขบวนของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้ง 9 กลุ่ม ทำขึ้นที่ลานตากเมล็ดพันธุ์พืชของบริษัทเอกชนที่ตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียน การรวมตัวของกลุ่มชาติพันธุ์ทั้ง 9 เผ่าที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตจังหวัดเชียงราย ทำให้บริเวณลานกว้างดูหนาแน่นไปด้วยผู้คนที่แต่งกายในชุดประจำเผ่า
นะครับวันนี้เราเห็นพี่น้องชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ครับมีรอยยิ้มที่มีความสุขนะครับที่มารวมตัวกันที่นี่นะครับ
วันนี้ท้องฟ้าโปร่งไร้กลุ่มเมฆหมอก ทำให้แดดยามเช้าร้อนแรงกว่าหลายวันที่ผ่านมา โชคยังดีที่ความเย็นของอากาศปลายฤดูหนาวได้ช่วยทุเลาความร้อนที่แผดเผาต่อผู้สวมใส่เสื้อผ้าที่ใช้สำหรับพื้นที่สูงบนภูเขา ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นอยู่ตลอดทั้งวัน เมื่อใกล้ถึงบริเวณเปิดงาน ขบวนพาเหรดเริ่มก้าวเท้าตามจังหวะมายังที่นัดพบ ขบวนพาเหรดสั้นๆนี้นำกลุ่มชนชาติพันธุ์ทั้งหมด เดินเป็นแถวมาจัดรูปขบวนอีกครั้งที่บริเวณสนามหน้าโรงเรียนซึ่งถูกใช้เป็นลานพิธีเพื่อเปิดงานปีใหม่ชาติพันธุ์
ในงานนี้นะครับ วัตถุประสงค์ของอำเภอแม่จันกับผู้จัดงานขออนุญาตกราบเรียนเบื้องต้นว่า วันนี้เราอยากจะให้พี่น้องชาติพันธุ์มีความภาคภูมิใจ ในความเป็นชาติพันธุ์ของตัวเอง เรามี 9 ชนเผ่า
คุณสมศักดิ์คณาคำนายอำเภอแม่จัน
เรามีศักดิ์ศรีชาติไทย
เป็นผู้กล่าวเปิดงานครั้งนี้ว่า
ภายใต้พระบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากผลอันสืบเนื่องมาจากอำเภอแม่จัน เป็นอำเภอที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์
พ่อหลวงแห่งชาติของเราวันนี้
ซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่สืบทอดมาแต่โบราณกาล โดยสภาพแวดล้อมทางภูมิประเทศที่ส่งเสริมให้เมืองแม่จันกลายเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรม เป็นเมืองที่ผู้คนจากดินแดนต่างๆและชาวพื้นเมืองหลายกลุ่ม ที่อาศัยอยู่ตามบริเวณชายแดนไทยเมียนมาและทางจีนตอนใต้ ได้อพยพเข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอนี้ อำเภอแม่จันจึงเป็นอีกพื้นที่ซึ่งมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมประเพณี มีภูมิปัญญาท้องถิ่นภาษาวรรณกรรม และความเชื่อที่สั่งสมมาแต่บรรพชนรุ่นก่อน สิ่งเหล่านี้ได้ถูกถ่ายทอดเป็นมรดกจากรุ่นสู่รุ่นไม่สิ้นสุด ในการจัดให้มีงานเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ชาติพันธุ์ จะเป็นวันเริ่มต้นที่น่าจดจำของกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่ม เพื่อจะยึดถือเป็นงานประเพณีที่สืบทอดต่อไป สัปดาห์หน้าทีมงานสิงห์ส่องโลก เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมอยู่ในพิธีกรรมโบราณของชนชาติพันธุ์อาคา ซึ่งเชื่อกันว่าการจัดพิธีกรรมครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่คนภายนอกจะได้มีโอกาสพบเห็น พิธีปล่อยเสือปล่อยม้า เป็นพิธีกรรมโบราณจะจัดให้มีขึ้นเฉพาะในพิธีศพของผู้นำชนเผ่า ที่มีผู้คนให้ความเคารพสูงสุดเท่านั้น การได้มาซึ่งเรื่องราวที่จะนำเสนอต่อไป อาจมีภาพเหตุการณ์ที่ต้องได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ช่วงท้ายของรายการวันนี้ เราจะขอนำตัวอย่างที่ได้ไปถ่ายทำมาให้ท่านได้รับชม โปรดติดตามพิธีปล่อยเสือปล่อยม้าของชาวอาขาได้อย่างละเอียดในครั้งต่อไป วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน